ทำอะไรอยู่ครับลุงชม ดูดินในสวนน่ะมันร่วนซุยขึ้นแถมมีไส้เดือนอยู่เต็มเลยนะ ดีเลยลุงชม แสดงว่าระบบนิเวศในดินของลุงดีขึ้นนะครับ เอ๊ะ ระบบนิเวศในดินคืออะไรอ่ะ Dr.Soil ระบบนิเวศในดินประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆ มีสองกลุ่ม คือพืชและสัตว์ครับ ซึ่งสัตว์ในดินมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ได้แก่พวกไส้เดือนและแมลงต่างๆ ที่ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนซุย และที่ต้องมองผ่านกล้องจุลทรรศน์เรียกว่าจุลินทรีย์ดินยังไงล่ะครับ เช่น แบคทีเรีย รา แอคติโนไมซีต และโปรโตซัวครับ แล้วจุลินทรีย์ในดินมีประโยชน์ยังไงล่ะ หน้าที่ของจุลินทรีย์ในดินก็คือ ย่อยสลายสารอินทรีย์ที่ได้จากซากพืชซากสัตว์ และมูลสัตว์ทำให้เกิดเป็นฮิวมัส ซึ่งช่วยให้สมบัติต่างๆของดินนั้นดีขึ้น ย่อยสลายธาตุอาหารในดินที่พืชใช้ประโยชน์ไม่ได้ ให้เป็นรูปที่ใช้ประโยชน์ได้ ตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาให้พืชใช้ประโยชน์ ย่อยทำลายสารพิษต่างๆในดิน สร้างเส้นใย สารเมือก หรือสารเหนียวมายึดเกาะอนุภาคดินทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้น ความหลากหลายทางชีวภาพของจุลินทรีย์ดินทำให้เกิดสังคมของจุลินทรีย์ที่เหมาะสม ช่วยลดการเติบโตของเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคพืชยังไงล่ะครับ เห็นไหมล่ะลุง ว่าจุลินทรีย์ในดินนั้นมีประโยชน์ต่อพืชมากเลยล่ะครับ เอ๊ะแล้วถ้าสิ่งมีชีวิตในดินน้อยลงล่ะ จะทำยังไงดีอ่ะ เออกลุ้มใจจัง สิ่งมีชีวิตในดินลดน้อยลงจากการที่เราใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่างๆ เราสามารถฟื้นฟูได้ครับ โดยหลังจากการเก็บเกี่ยวควรไถกลบเศษซากพืชคืนสู่ดิน หรือปลูกพืชตระกูลถั่วก็ได้นะ ใส่ปุ๋ยคอกให้กับดิน แล้วที่สำคัญใช้ Nutriplant Soil Plus ร่วมกับ แอปซ่า แปดสิบ เพื่อช่วยกระตุ้นการทำงานและเพิ่มประชากรจุลินทรีย์ทำให้สิ่งมีชีวิตในดินมีมากขึ้นยังไงล่ะครับลุง โอ้โหดินดีเพิ่มผลผลิตเกษตรกรยิ้มได้ <laughs> ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด